ค่ะก็พบกับ vlog ของ Caroline แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมาพูดถึงฟันที่จัดมาระยะเวลา 3 ปีนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเราใกล้จะถอดเหล็กแล้วเนาะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็บอกแคลร์นะคะว่า ให้เตรียมตัวนะคะ เพราะว่าจะนัดเข้าไปถอดเหล็กในอีกไม่กี่อาทิตย์แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอเตรียมตัวพิมพ์รีเทนเนอร์เนาะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก เพราะว่าเราไม่เคยทำรีเทนเนอร์เลย แต่ว่าเคยเห็นแต่แบบคนที่เขาใส่รีเทนเนอร์ก็คือแบบเพื่อนเรานะ แต่ว่าไม่เคยรู้ว่าแบบมันมีขั้นตอนและวิธีการทำยังไงบ้าง เมื่อก่อนเนี้ยเราก็คิดว่าการจัดฟันอะเป็นเรื่องที่แบบใหญ่มากแล้วมันแปลกใหม่มากสำหรับเด็ก คือเด็กอะมันก็อยากที่จะจัดฟันมากๆเลยนะ ซึ่งคุณแม่ก็ยอมให้เราได้จัดนะเราก็ดีใจมากนะตอนนั้นที่แบบได้จัด ซึ่งตอนนั้นก็คือเห่อมากก็คือแบบใส่เหล็กมาแล้วก็ยิ้มทุกวันเลยณปัจจุบันนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่าเราแบบเฉยๆกับมันมาก ก็คือแบบปล่อยเลยแหละ ไม่ได้สนใจเลยแล้วนะคะ ก็คือพอคุณหมอเริ่มพูดว่าแบบเดี๋ยวจะได้ถอดเหล็กแล้วอะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากอัดคลิปเอาไว้เป็นความทรงจำเล็กๆนะว่าเนี่ยก็คือครั้งหนึ่งเราเคยจัดฟันนะ และนี่ก็คือเป็นเหล็กของเราเองนะคะ นี่ แพรเนี่ยเป็นคนที่ฟันกระดูกฟันอะมันค่อนข้างเหลืองนะคะ และต้องบอกเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยมี mindset ใหม่นะคะ ก็คือคนที่ฟันเหลืองอะไม่ใช่คนที่สกปรกนะคะ แต่กระดูกฟันของเขาอะเป็นสีนั้น ซึ่งอย่าไปแบบบูลลี่หรือว่าล้อเลียนคนที่ฟันเหลืองเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีความสุขหรอก คนเราเกิดมาไม่ได้อยากมีกระดูกฟันที่เป็นสีเหลืองนะคะ พยายามมองให้มันเป็นเรื่องที่ปกตินะคะ แต่ก็มีความคิดว่าถ้าได้ถอดเหล็กแล้วอะเราจะไปฟอกสีฟันนะคะ ให้เป็นแบบให้มันขาวขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ก็คงช่วยอะไรไม่ได้มากหรอก เพราะว่า คุณหมอก็บอกว่าแบบถ้าแบบอยากจะให้มันขาวเลยอะไรเงี้ยก็คือทำวีเนียร์นะคะ แต่เราก็คงไม่มีความคิดที่จะทำการจัดฟันทั้งหมด 3 ปีกับ 4 ปีก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ให้ดูอีกรอบนะคะ อันนี้คือเราใส่เป็นเชนนะคะ สีน้ำเงินนี่ ตลอดระยะเวลาการจัดฟันทั้งหมด 3 ปีกับ 4 ปีเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่ารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราเป็นคนที่ฟันค่อนข้างที่จะเกเฉพาะด้านบนนะคะ ก็คือล้มหมดเลยส่วนด้านล่างอ่ะข้างหน้ามันล้มอยู่แค่สองหน้านะคะ แต่ว่ารูปอ่ะเราไม่มีแล้วนะคะ ก็คือแบบเคย ไม่แน่ใจว่าในคลิป vlog จัดฟันครั้งแรกอะได้ใส่เอาไว้หรือเปล่าก็คือไปย้อนดูได้นะคะ แต่ณปัจจุบันเนี้ยก็คือตรงตรงหมดแล้วนะคะ คือไม่ได้มีอะไรแก้แล้ว แล้วก็ฟันคุดก็คือยังเหลืออยู่นะคะ บอกเลยว่าตัวแคร์เองอะมีประสบการณ์เกี่ยวกับฟันคุดก็คือ เรามีฟันคุดทั้งหมด4ซี่ แล้วเราอะไปผ่าซีกหนึ่งแล้วคือมันทรมานมากแล้วเรามีปมก็คือแบบตอนนั้นอะผ่าฟันคุดออกข้างนี้เนาะตอนที่เราผ่าฟันคุดอะเราเจ็บมากๆนะคะ ตอนออกมาจากห้องผ่าตัดก็คือจะเดินจะเหินอะไรเงี้ยมันกระทบไปหมดเลย แล้วพอเราถึงบ้านใช่ไหมไอฟันไอสำลีที่คุณหมออะอุดแผลผ่าตัดเอาไว้อะเอาออกไม่ได้ เพราะว่าสำลีอะมันไปติดอยู่กับเหล็กข้างในตัวมันเกี่ยวอะแล้วเราทรมานมากทุกคน เราก็เลยต้องเอากรรไกรอะเราต้องอ้าปากอะแล้วอ้าปากแบบทรมานอะเอากรรไกรอะตัด สำลีที่มันเกี่ยวกับเหล็กข้างในออกอะซึ่งตอนนั้นเราเจ็บแล้วเรารู้สึกว่ามันระบมมาก แล้วด้วยความที่ฟันคุดของแคร์อะมันลึกมากอะค่ะ แล้วก็ใหญ่คุณหมออะเขาผ่าแบบผ่าออกปกติไม่ได้อะเพราะว่ามันดึงออกมาไม่ได้ คุณหมอเขาก็เลยต้องทำการ ตอกให้มันแตก ในระหว่างผ่าตัดอะก็คือตอกตอกตอกให้มันไม่แน่ใจว่าตอกหรือใช้เครื่องมือในการแบบเจาะให้มันแตกหรืออะไรอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเราจำได้ว่าคุณหมอเขาบอกนะคะ ว่าแบบเออเขาก่อให้มันแตกแล้วก็ค่อยๆหยิบออกมานะคะ ซึ่งตอนนั้นมันก็เลยทำให้เราแบบระบมมากเลยนะคะ ที่ตอนนั้นอะคือบวมไปทั้งหน้าเลย แล้วก็เลยเป็นปมไม่กล้าผ่าฟันคุดอีกเลย แต่ยังไงก็ต้องไปผ่าออกค่ะ แล้วก็ คือจะรวบรวมความกล้าไปผ่าออกนะคะ แต่โดยรวมนะคะก็คือคุยกับคุณหมอทางคลินิกแล้ว ซึ่งมัน คุณหมอเขาว่าไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะคะ ซึ่งมันผิดกฎของทางคลินิกแล้วแหละ แต่เรายืนยันที่เราจะไม่ผ่า เพราะเรากลัวเนาะเขาก็เลยต้องปล่อย แต่ว่าถามว่ามันผิดไหมมันผิดกฎของทางคลินิกนะคะ ก็คือไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่ามันผิดหลักการการจัดฟันนะคะ เพราะว่าถ้าเราจัดฟันอะแล้วเกิดฟันคุดอะมันงอกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะทำให้ฟันที่เราจัดมาทั้งหมดอะล้มได้เลย ซึ่งแคร์ก็มีโปรเจกต์ที่จะ รีบไปผ่าออกในเร็วๆนี้นะคะ ก็คือต้องรวบรวมความกล้า แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปผ่าฟันคุดออกมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ก็โดยรวมนะคะ การจัดฟันก็มีประมาณนี้เลยนะคะ 4 ปีของแคร์นะคะ งั้นวันนี้นะคะ แคร์ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ งั้นวันนี้นะคะ แคร์ก็ขอจบคลิป การจัดฟันครบ4ครบ 3 ปีกับ 4 ปีแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ